สวัสดีทุกคนด้วยนะ นี่เอมมี่เอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Ragdoll Stack ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นกันเลย ไปเลยไปเลย ตอนเนี้ยเอมมี่อยู่ที่สีแดงนี่ไง อุ้ยด่านแรกก็ง่ายเลยอะ เขาให้เราทำอะไรอะตรงนี้กด E อุ้ยเพื่อน Ragdoll อุ้ยนอน ต้องนอนเยอะๆเลยเหรอ มาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อน ช่วยกันเร็วช่วยกันเร็ว เฮ้ยสีเขียวก็ง่ายอ่ะ เพราะว่าเพื่อนอ่ะล้มตัวมาอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เอมมี่ขอไปรับเพื่อนที่หลังก่อนก็แล้วกัน น่าเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อน ยิ่งมาเยอะๆยิ่งไปได้ไกล มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวกระโดดไปก่อนชึบได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเอมมี่สังเกตเห็น อะไรอ่ะคุ้นๆอ่ะเฮ้ยหมายเลขสี่ห้าหกใช่เปล่า เฮ้ยใช่ใช่ใช่ หรือว่าไม่ใช่นะแต่ว่าไปก่อนก็แล้วกันนี่ไงนี่ไงมาถึงสีเขียวแล้วอันเดิมเลยอะ มาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเปิดประตูให้ด้วยอะใจดีจังเลย ด่านเนี้ยจะต้องร่วมมือกันแล้วสิเพราะว่ามันสูงมากเลยเฮ้ยมีเพื่อนขึ้นไปคนหนึ่งแล้ว นั่นไงนั่นไง เฮ้ยมีเพื่อนข้างหลังมาอีกไหมอะ ไม่มีแล้วอะ เอาล่ะเดี๋ยวเอมี่ไปต่อก็แล้วกัน เฮ้ยมีเพื่อนมาข้างหน้าเยอะแยะเลยอะแต่ว่าต้องพยายามเข้านะ ว่าแต่เมื่อไหร่จะไปถึงกันล่ะเนี่ยเฮ้ยมี The Flash ด้วยเหรอ อย่างนี้เขาจะต้องทะลุกำแพงไปเปิดประตูให้เราแน่ๆเลย เอาเขาทะลุไม่ได้หรองั้นไม่เป็นไรเราไปเองก็ได้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ตรงนี้หมายเลขอะไรอะหมายเลขสองสองอะไรนะ เอมมี่ไม่รู้ว่าแต่ว่าไปต่อกันก่อนดีกว่า ตรงนี้โอ้โห ล้มกันเยอะเลยอะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะข้ามไปได้อะคุณเดอะเฟสเบ่งพลังออกมาที เฮ้ยไม่มีใครช่วยเราเลยหรอ เฮ้ยแล้วเราจะไปยังไงอะเนี่ย เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวนามีเพื่อนข้างหลังมาด้วย เดี๋ยวไปเรียกเขามาก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวจะได้ให้มาช่วยกัน มาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนทางนี้ทางนี้มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเพื่อนมาแล้วใส่ชุดทหารซะด้วย เอ้าตรงนี้เราต้องไปเองแล้วว่ะ โอ้ยไม่น่ามาเลยอะ เพื่อนได้ยินเราไหมเปิดประตูให้เราที เอ้าเพื่อนไปไหนแล้ววะเอาไปนี่ มาเร็วมาเร็วเพื่อนมาช่วยนอนหน่อย เฮ้ยเพื่อนเขาออกไปแล้วอะก็จะมาถึงที่นี่ได้อะนานเหมือนกันนะ แต่ว่า มีใครด้วยเนี่ยน้ำแข็งเหรอน้ำแข็งนอนอยู่ข้างล่างอะ แล้วเมื่อไหร่เราจะไปได้อะ ทำไงดีเนี่ยแต่ว่าก็ต้องพยายามไปอะเนอะ เฮ้ยเพื่อนข้างหลังไม่สิเพื่อนข้างหน้าต่างหากช่วยมาเปิดให้เราทีสิ เฮ้ยไม่มีใครไปได้เลยเหรอ หุยขนาดคน slow motion น่ะยังไปไม่ได้เลยเฮ้ยนอนอีกแล้วนอนอีกแล้วอ่ะเฮ้ย มีเพื่อนมาด้วยมาเร็วมาเร็วเข้า เราเปิดประตูให้แล้วเฮ้ยมีเพื่อนข้างหลังด้วย มาเร็วมาเร็ว เพื่อนรีบไปก่อนเลยเปิดประตูให้เราด้วยนะ เฮ้ยมีเพื่อนไปได้แล้ว ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วนี่ไงนี่ไงมาถึงแล้วเฮ้ยตรงนี้มีคนดำดำทุกคนเลย เฮ้ยมาเร็วเพื่อนเฮ้ยเพื่อน slow จังอะ slow มาก ตรงนี้อือ ง่ายนิดเดียวเพราะว่าเพื่อนอะเอาตัวเองมาฝังไว้ตรงนี้แล้ว แต่ว่าตรงนี้สิยาก เราจะต้องร่วมมือกันนะ เดี๋ยวเอมมี่ขอลงไปนอนก่อนก็แล้วกัน หนึ่งสองสามนอนเอามันสไลด์ลงมา ทำไงดีอ่ะ แล้วเพื่อนเอาไปชิดกำแพงได้ยังไงอ่ะ อุ้ยใครรู้บอกเอมมี่ด้วยนะแต่ว่าไม่ยอมแพ้หรอกอุ้ยข้างล่างข้างล่างดำกันหมดเลยอ่ะ เป็นคนใส่หน้ากากแล้วก็ชุดดำเฮ้ยมีคนถือลูกโป่งมาด้วย เฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยแล้วมีเพื่อนมาข้างหลังหรือเปล่านะ ไม่มีแล้วหรอ โตสงสัยจะไม่มีนะงั้นเราไปต่อเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวนอนลงอีกทีนึงน่าจะได้แล้วล่ะมั้ง ยังไม่ได้อีกหรอ อุ้ยทำไงดีเนี่ยเมื่อไหร่จะได้อ่ะ เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะ ว่าแต่ เรานอนหลายๆตัวเลยได้ไหมอ่ะไม่ได้ต้องเสีย Robux เฮ้ยเหนื่อยอ่ะเหนื่อย เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องเอาไปข้างบนนะไม่ใช่ลงมาข้างล่าง เฮ้ยทำไงดีอะเมื่อไหร่จะไปถึงกันนะ แต่ว่าไม่ยอมแพ้หรอก ต้องไปให้ถึงให้ได้ หุยเพื่อนตัวใหญ่กันจังอะ แต่ว่าเมื่อกี้เอมมี่เห็นคนที่ใส่ชุดน้ำแข็งอะเขาตัวใหญ่มากเลย น่าจะเติม Robux กันนะ แต่ว่าตอนเนี้ยใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นมีเพื่อนมีข้างหลังอีกไหมอะ ไม่มาแล้วหรอ อ๋อไม่มาก็ไม่มา เฮ้ยเพื่อนชุดขาวลอยได้ด้วยอะสุดยอดไปเลยเฮ้ยมีแอนแมนด้วย เฮ้ยดูสิเขาใส่หน้ากากแอนแมนน่ะ เฮ้ยตอนนี้เหนื่อยแล้วอะ เป็นลมหลายรอบแล้วนะไม่มีใครขึ้นไปได้สักทีอะ เฮ้ยเอาไงดีอะเพื่อนเพื่อนตัวใหญ่ๆมาช่วยหน่อย คนสีขาวว่ะ เฮ้ยไม่มีใครขึ้นไปได้เลย มีคนขึ้นไปได้มั้งไหม ไม่มีหรอ เออไม่มีก็ไม่มีอะเราล้มกันต่อ เดี๋ยวเอมี่ขอล้มก่อนนะ หนึ่งสองสามล้ม เอ้า เพื่อนเปิดแล้วเหรอ งุ้ยเพื่อนใจดีมากเลย เฮ้ยมีใครมาอีกไหมอะ มาเร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็ว เอาล่ะเดี๋ยวมารับถ้วยรางวัลกันก่อนเนอะ ไปเลยไปเลย หุยในที่สุดเราก็ผ่านจนได้แต่ว่าเรากลับมาอยู่ที่เดิมแล้วว่าทำไงดีอ่ะอยากไปต่ออ่ะเฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ มันคือที่วัดส่วนสูงเหรอ ใช่ปะ น่าจะใช่นะเฮ้ยเอมมี่สูงเท่าไหนอ่ะ น่าจะสูงประมาณเท่าไหร่อ่ะสามสิบมั้งสามสิบเซนติเมตร เฮ้ยตรงนี้มีอะไรให้เล่นหลายอย่างเลยอ่ะแต่ว่า เอมมี่อ่ะขอไปเล่นอย่างอื่นได้ไหม ตรงนั้นอ่ะอะไรหรอ เฮ้ยตรงที่เป็นสีน้ำตาลน่ะเหมือนพีระมิดอ่ะ ตรงนี้ หุย มันคืออะไรอ่ะหมุนหมุนหมุน หุยลายตามากไม่ไหวหรอก ตรงนี้กระโดดได้อยู่กระโดดได้อยู่ ชึบ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยตรงนี้มีบันไดใส่ลุงด้วย สุดยอดเลยสุดยอดเลย ตรงนี้ห้ามโดนเลเซอร์ใช่ปะเฮ้ยโดนไปแล้วอะแต่ว่าไม่ตายอ๋อเขาให้เราฝึกขึ้นเหรอเฮ้ยมีคนตรงนี้ด้วยอะเป็นรูปปั้น เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะ เอมมี่ขอออกไปจากตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าตอนนี้หิวแล้วว่ะ เฮ้ยตรงนั้นโอ้ยเป็นแท่งเยอะเลยอะแต่ว่าคงไปไม่ไหวหรอก เฮ้ยเหนื่อยอะเหนื่อยเฮ้ยตรงนั้นมีเพื่อนด้วยเหรอ เฮ้ยเราไปเล่นกับเขาดีไหมอะ หุยกว่าจะไปถึงน่าจะนานน่าดูเลยนะเนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ยเอมมี่อะคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะเพราะว่าเอมมี่เหนื่อยมากเลย ก็ bye bye นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ bye bye จ้า นี่เลยเดี๋ยวทำท่า bye bye ก่อนนี่เรามีท่าพกมา bye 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 เอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมากขอเป็นลมแป๊บหนึ่งนะ